Test เสียง test <coughs> test สวัสดีมิตรรักแฟนเกมไดโนเสาร์ทุกท่านด้วยนะครับ ก็ พบกับ โอ เอ็ม จี ซี เอช อีกแล้วกับเกมเฮี้ยนี่นะฮะ ไม่ได้กลับมาเล่นนานมาก ไม่ไม่ไม่มากขนาดนั้น ช่วงนี้ติด พับจี ก็ วันนี้มาผสมไดโนเสาร์แล้วก็เดี๋ยวก็ไปแล้วฮะ มาผสมไดโนเสาร์เฉยเดี๋ยวเอาเฮี้ยนี่มากัน นี่ตัวนี้จะผสมได้เลเวลสี่สิบแล้วนะ รู้สึกดีจัง เราจะมาผสมเจ้าตัวนี้ให้มันเป็น feel super hybrid ใช่ไหมมันคือ super hybrid เออโดยการใช้ ดี เอ็น เอ ของซาโคซูคัส ดี เอ็น เอ แดงกับ ไอตัวนี้นะฮะ มันชื่อตัวอะไรอะช่างมันเถอะฮะ อ่านไม่ออก ส่วนเจ้าตัวนี้เราก็มี เอ่อ footage เล็กๆนะฮะ ที่เก็บมาตอนที่ผสมมันเสร็จปุ๊บแล้วก็เอามันไปต่อสู้นะฮะ ก็จะมีประมาณนี้ โอเค กลับมาที่ไอตัวนี้ต่อได้ ก็หลังจากดู เวลาสั้นๆประมาณนาทีกว่าๆได้มั้งนะ มาเสร็จปุ๊บ เราจะมาดูมันผสมแล้วฮะ แล้วก็เริ่มเลย นี่เป็นตัวแรกนะฮะ บอกก่อนเลยว่ามันคือตัวแรกที่ ผสมเป็น ไฮบริดระดับนี้นะฮะ ก็กดไปเลยฮะ เสียตังค์ไปเลยกัน ขี้เกียจรอแล้ว มันผสมมันใช้เงินน้อยประเด็นอะก็เลยแบบกดๆไปเถอะ นี่นะฮะ โอ้ ติดแล้ว เยี่ยม มา เริ่ม ดูกัน สาม สอง หนึ่ง เริ่ม ฝามาแล้วครับ โอ้โห เชี่ยทำไมมันดุร้ายจังอ่ะ แป๊บนึงนะหาที่วางกัน อึ๊บ นี่นะฮะปลดล็อกมาแล้วฮะกับเจ้าดิปล็อตอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ โอ้ยทำไมมันหน้าตามันเชี่ยมันดุร้ายจังวะ เฮีย แป๊บนึงนะนี่ อุ้ยอะไรทั้งนั้นเลยเนี่ย ช่างหัวแม่งนะฮะไม่สน เชี่ยทำไมหน้าตามันดุร้ายจังวะตัวเนี้ยคือเห็นหลายๆช่องเขาก็ได้กันแล้วนะตัวเนี้ยแต่ว่า เรายังไม่ได้เฉยๆ นะฮะก็ นั่นแหละเราก็แค่ยังไม่ได้มาดูมันกินอาหารดีกว่า อืมก็ดูกินเป็นไดโนเสาร์ธรรมดาดีนะ อ่ะเลยหนึ่งทีกดไป ดูมันกิน มีความสุขดีนะ เออเราตั้งชื่อตัวนั้นว่าจิมมี่จะตั้งตัวนี้ว่าอะไรเดีย แคเรนแล้วกัน <laughs> แคเรน เหมือน เอ ไอ ในชุดสไปเดอร์แมนเลยเว้ย นี่นะแคเรน เลเวลสี่สิบก็ดูสวยดีนะ เดี๋ยวถ้ามันผสมได้ก็จะผสมโอ้ เรามีอยู่เท่าไหร่อ่ะ ผมผสมเป็นตัวที่สองได้เลยนะถ้าพอเฮ้ยโอเค รอเฮียละเรียบร้อยนะฮะยี่สิบสามชั่วโมงเจอกันนะฮะ ถ้าเราเอาตัวใหม่เราไป ลงเล่นดีกว่าเดี๋ยวนะขอเทรดนู่นนี่นั่นก่อน ตามสไตล์ผมนะฮะ เข้ามาก็ต้องนั่งเทรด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 แล้วก็ไป เจ็บ โอเคอย่างน้อยมันก็คืนทุนให้ผมนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้ต้องหัดเล่นแบบพวกไดโนเสาร์ที่มัน พวกไดโนเสาร์ที่มันจะหลุดออกมามั่งแล้วฮะเพราะว่าเราไม่ได้เล่นเลยใช่เราไม่ได้เล่นเลยอันนี้คืออะไรอ่ะอุ้ย จะเลือกเอาตัวไหนตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้อ่ะ เอ้าอะไรวะ เอาช่างมัน โอเคเราจะพามันมาลงในอีเวนต์นี้เลยเหรอ ไม่เอาอะ เอาไปพกอันนี้ดีกว่า อุ้ยตัวดีนะเนี่ยผมว่าผมรู้สึกว่า เก็บง่ายเดี๋ยวนะขอมารีวิวตัวมันก่อน เอ้ยเดี๋ยวค่อยรีวิวตอนท้ายแล้วกันเนาะ ไปดีกว่าไปเล่นก่อนไปเล่นก่อน เผื่อมันไม่ดี เออเผื่อมันไม่ดี เราช่วงนี้จะเริ่มทำคลิปแบบพวกไดโนเสาร์แล้วก็จะเริ่มละเอียดขึ้นแล้วเพราะว่า อยากให้ทุกคนได้รู้ข้อมูลพวกมันจริงๆว่ามันเออมันนู่นนั่นยังไง โอเคโอ้ย เหมือนจะชนะนะเนี่ย แต่ฝั่งนู้นแม่งตัวตอนพนักคึงมาเลย มันน่าจะเปลี่ยนเป็นไอ้ตัวนั้นแน่ๆ เพราะฉะนั้น ช่างมันเถอะให้มันเปลี่ยนมาเถอะ หรือถ้ามันไม่เปลี่ยนก็ถ้าตีมาก็โง่แค่นั้นเอง นี่เขาเรียกว่าคนฉลาดครับทุกคน แต่เราจะตีไปสองเพราะเราโง่นะ อ้าวไม่โง่ว่ะเฮโร่ เรียบร้อยนะฮะ ตีหน้าประจวดไปหนึ่งที เอ้ยเดี๋ยวขอเช็คกันว่าเรา นี่ป่าวะ โอเค อืม โอเค ทีนี้มัน ก็ตีมาสองเท่ากัน ตีมาสองเท่ากัน เมื่อกี้เสียงอะไรก็ไม่รู้ดังแกะๆกันเลยถอดหูฟังไปดูเสียงขาดเลย เอามาดูกันดีกว่าไอ้จุกโอ แตก ไม่เป็นไรฮะ เรายังมีเจ้าทีเล็กเสริมแรง เฮ้ย มันป้องกันดิ เย็ดเป็ด เรียบร้อยโดนเหลี่ยมมันฮะ สามสี่สามสามสองสองเก้า โอ้ ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ถ้ามันเปลี่ยนเป็นตัวที่สองมาไม่แน่ อาจจะมีวูบ กูว่าแล้ว เอ้ย อย่างนี้วูบได้นะเนี่ยใช่ไหม อุ้ย ไม่วูบว่ะ เอาแล้วพิธี เล่นไงดีตาเนี้ย ชาร์จมาแล้วให้ตัวนี้ตีตัวนู้น หรือยังไงดี หรือจะตีเลย ถ้าตีเลยก็ โอ้โห อย่าป้องกันนะ เออ นี่แหละจ้ะที่ต้องการ อึ๊บ เรียบร้อย โอเค น่าจะตีมาสามที สามถึงสี่ที ไม่ก็ห้าทีเลย แต่ว่าตัวสุดท้ายเราแม่ง damage แบบมหาศาลเลย ตีมาสี่ดิ สาม โอเค ไม่เป็นไร สองทีน่าจะพอ นี่ โอ้โห แม่งดุร้ายจังวะตัวเนี้ย เกิน โคตรดุร้าย เออ โคตรไอ้เขี้ยม เรียบร้อยนะ พี่เคแม่น้ำโขงเราชนะแล้วนะฮะ โอ้โห โอ้ย อย่ามากัดตรงนี้ดิ โอเค กดไปเลย ได้อะไร การ์ดเวโล หรือว่า แม่งเอ้ย ไป ไปตรงแบงค์วะ เงินก็มีเยอะอยู่แล้วเนี่ย รวยแล้ว โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ตอนท้ายคลิปกัน หนึ่งเลยนะฮะ ข้อ ข้อ เอาข้อดีก่อน ข้อดีเลยก็คือ ตัวมันผสมง่าย มันผสมมาจากแค่ สองตัวแบบง่ายๆเลยก็คือตัวไหนนะ เอ่อ มันคือ นี่นะฮะ ตัวนี้ซึ่ง มันต้องผสมตัวนี้ให้เป็นเลเวลสี่สิบ แล้วก็ไปรวมกับเมื่อกี้ ซึ่งตัวนี้ผสมยังไง ไปดู แล้วมันใช้ตัวอะไรผสมนะ ผมลืมเหมือนกันวะ ลองลืมลืมเหมือนกัน ใช้ตัว ตัวอะไรวะ ไอ้นี่ปะ เดี๋ยว ขอไปดูสูตรการคราฟมันแป๊บหนึ่ง นี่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 ใช้ตัวนี้ กับเจ้าตัวนี้นะฮะ ตัวด้านล่าง ใช้แค่สองตัว ซึ่งตัวบน common ข้างล่างเป็น rare ซึ่งมันง่ายมาก ตัวนี้ ง่าย ไอ้ตัวบนอะง่าย ตัวล่างไม่ ก็ ก็สำหรับเล่นมือใหม่ก็ยาก ก็นั่นแหละ พอผสมเป็นตัวนี้ก็ได้เป็นตัวนี้มา ข้อดีก็คือ damage เยอะ เลือดเยอะ เงินน้อย ใช่ เลเวลสี่สิบเนี่ย โอ้โห เลเวลสี่สิบแม่งระดับประกาศเลยนี่ ก็มีประมาณนี้มั้งนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ มีแค่นี้แหละ จุบุย